สวัสดีค่ะ มาแล้วสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวจะมาสอนเทคนิคขั้นสุดยอด เป็นเทคนิคที่เฟิร์นชอบมากสำหรับการทำงานวิดีโอแล้วก็ภาพนิ่งทุกชนิด <laughs> ทุกทุกแพลตฟอร์มถ้ามันมีลูกเล่นนี้ให้ใช้นะคะ คือไอตัวเทคนิคที่เฟิร์นจะมาแนะนำในวันนี้เนี่ย มันเป็นตัวที่เรียกว่าเป็นโหมด blend นะคะ เป็นโหมด blending ก็คือการรวมสีของสอง layer ของภาพสองภาพหรือว่าวิดีโอหรือภาพก็ตามนะคะ ที่มันมีสองอันอะอืม blend ให้มันเข้ากันก็คือมันเป็นการผสมสีนะคะ ซึ่งในคอมเนี่ย ปกติเราทำใน Photoshop มันก็จะมีอยู่ละ แต่ว่าถ้าเป็นแอปพลิเคชันมือถือเนี่ย บางแอปอะไม่มีนะคะ คือน้อยมากที่จะมี แต่ว่าตัว Kinemaster เนี่ย มันมีเทคนิคพวกนี้ให้เราเล่นด้วยนะคะ เออเฟิร์นก็เลยชอบมาก เดี๋ยววันนี้จะเอามาเปิดเผยเลยว่าทำ ad ให้สวยเนี่ยนะคะ มันมันจะต้องใช้เทคนิคนี้นะคะ แน่นอนเลยทีเดียว อ่ะ แล้วก็วันนี้ใครที่ชอบสไตล์แบบ หรูๆนะคะ หรูๆระยิบระยับเนี่ยต้องถูกใจแน่เลย เพราะว่าที่เฟิร์นจะสอนวันนี้นะคะ คือจะใช้เอฟเฟกต์ตัวหนึ่งใน Kinemaster นะคะ เอามาทำให้งานเนี่ยมันดูระยิบระยับดูแพรวๆ อ่ะ เดี๋ยวเราเริ่มต้นไปที่ Media นะคะ ไปที่ Media เราก็เดี๋ยว เอ่อ เราจะนำเข้า เราจะนำเข้าตัว Background เอ่อ ซึ่งไม่ใช่อันนี้ <laughs> อันนี้มันยังไม่ได้เอาโลโก้ออก จริงๆอ่ะ อ่า นี่ค่ะ อันนี้ค่ะ อันนี้เป็นตัวที่เฟิร์นเอามา เอามาแต่งแล้ว blend แล้วนะคะ อืม เฟิร์นจะเอา เอ้ย เดี๋ยวผิด เราต้องไปเอาอันนี้มาก่อน เดี๋ยวพวกวัตถุดิบนะคะ สำหรับการฝึกฝน เดี๋ยวเฟิร์นจะลงไว้ให้นะคะ เดี๋ยวจะลงไว้ให้ เผื่อใครอยากจะเอาไปทดลอง ทดลองเล่นดูนะคะ อ่ะ อันดับแรกนะ ชั้น background ชั้น background ให้เรานำเข้าตัว อ่า background สีโทนแบบ สีทองนะคะ ถ้าเรานำเข้ามาแล้วเนี่ย ไอตัวเนี้ย background มันมีการเคลื่อนไหวอัตโนมัตินะคะ มันหมายถึงว่าเราได้ไปเซตค่าโปรแกรมไว้อะให้มันมีการสุ่ม random movement นะคะ เราก็มากด ตัวนี้นะ กดเท่ากับนะคะ ถ้าใครที่ยังไม่มีพื้นฐานมาก่อนนะคะ ก็ มาลงเรียนกับเฟิร์นนะจ๊ะ <laughs> เพราะว่าอันนี้เฟิร์นไม่ได้จะ ยังไม่ได้มามาสอนแบบตั้งแต่ต้นนะ อันนี้คือเหมือนกับมารีวิวให้ดู มารีวิวให้ดูนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะคิดว่าแบบเฮ้ยเรียนกับครูเฟิร์นแล้วแบบทำไมไม่ทำไมดูแล้วไม่รู้เรื่องไปไว ไม่ใช่นะคะ ในห้องเรียนจะจะสอนทีละเรื่องทีละอันทีละเทคนิคเราก็จะไปช้ากว่านี้นะคะ อันนี้มารีวิวให้ดูนะ อ่ะเราก็ไปที่ layer ไปที่ media ทีเนี้ย เรามี background แล้วใช่ไหม ทีนี้เฟิร์นจะเอาไอ้ตัวนี้ค่ะ อ่า ตัวนี้มาซ้อนเห็นไหมคะ เราก็จะได้สอง layer นะคะ อ่ะ ได้สอง layer แล้ว ทีนี้ไอ้ตัวที่เทคนิคที่เฟิร์นบอกอะว่าเป็นการ blend สีนะคะ ก็คือเราจิ้มไปที่ตัว layer ที่เราต้องการจะ blend ก็คือตัวข้างบนเนี่ยแหละ แล้วมันจะมี pop-up นี้เด้งขึ้นมานะคะ ให้เราเลือก Color Burn จากนั้นนะคะ ปรับเป็นแสงแข็ง ตึง พอเราปรับเป็นแสงแข็งปุ๊บนะคะ จะสังเกตว่า สีอะค่ะ มันสีทองข้างหลังอะอ่า มันจะทะลุขึ้นมาเห็นปะ ตอนแรก ตอนแรกเป็นแบบนี้ มันก็จะมืดมืดทึมทึม แต่ถ้าเรามาปรับเป็นแสงแข็งปุ๊บ มันจะมีสีทองนะคะ ทะลุไปเห็นข้างหลัง แต่ถ้าเราเลือกเนี่ย เห็นปะสว่างขึ้น แสงนุ่ม เห็นไหมคะ มันก็จะเป็นโหมด เรียกว่าความสว่างแตกต่างกันไปนะคะ ก็อันนี้ในที่นี้เฟิร์นจะเลือกแสงแข็ง อืม ได้แล้วนะคะ เห็นไหม มันเริ่มเป็นสีทองขึ้นมาแล้วนะคะ ทีนี้เราอยากให้มันทองกว่านี้อีกนะคะ อยากให้ทองกว่านี้อีก ก็ <coughs> ไปที่ layer <coughs> ไปละ <laughs> ไปซะละ ไปที่ layer ไปที่ media แล้วก็ไปเอาไอ้ตัวแผ่นเมื่อกี้นี้นะคะ แผ่นข้างหลังอ่ะ อ่า เอามาปะทับด้านบนอีก ทับไปอีก แล้วทีนี้เราก็มาปรับไอ้ตัว Color Burn อีกนะคะ ตัวเนี้ยที่มันเป็นตัว blend blend สีนะคะ Color Burn เนี่ย คราวนี้เราก็ อ่ะ เห็นไหมคะ เราก็จะปรับให้เป็น เป็นโหมดอะไร เนี่ยค่ะ เลือกได้เลยเห็นไหม ทีนี้ อ่ะ ถ้าอยากให้มันทองมากๆ ก็ปรับให้เป็นแสงแข็ง เห็นไหมคะ ปรับให้เป็นแสงแข็งได้นะคะ อ่ะ จากนั้น เดี๋ยวเฟิร์นจะให้ข้างหลังมันระยิบระยับนะ เดี๋ยวขยับขอขยับอันนี้ออกก่อน ให้เห็นสีจริงข้างหลังมันก่อนนะคะ ไปที่ layer ไปที่ Effect ทีนี้เราไปเอาตัว Effect ที่ชื่อว่า starfilter starfilter นี่ค่ะมาแล้ว ตึง เป็นไง <laughs> ระยิบระยับ ถ้ามันคือมันเยอะเกินไปเนี่ย เราก็จิ้มจิ้มที่ตัวเอฟเฟกต์สีฟ้าแถบสีฟ้านะคะ แล้วไปกดที่การตั้งค่านะคะ การตั้งค่าแล้วก็ อ่า star number อันนี้คือลดจำนวนจำนวนดาวนะคะ แล้วก็ movement speed ก็คือเราอยากให้มันขยับเร็วแค่ไหนนะคะ แล้วก็ star size เนี่ยก็คืออยากให้ดวงดาวมันเล็กหรือว่ามันใหญ่นะคะ ตัวนี้เห็นไหมปรับได้เห็นไหมคะ นะอ่ะมันก็จะระยิบระยับนะคะ ทีนี้เฟิร์นก็จะเอา อ่ะไอแผ่นนี้มาแปะข้างหน้านะคะ จากนั้นปุ๊บ เอ่อ เฟิร์นจะให้มันแบบขยับ ทีนี้เทคนิคนะคะที่ จะให้เขาขยับนะคะ เราจะใช้ลูกกุญแจ เราจะใช้ลูกกุญแจนะ แต่ก่อนที่เราจะไปขยับตัวตัวตัวประกายสีทองเนี่ย เดี๋ยวเราเอาวัตถุอะไรบางอย่างมาใส่ ในที่นี้เฟิร์นจะเอาโลโก้นะคะ เดี๋ยวจะเอาโลโก้มาใส่ อ่า สมมติว่าเฟิร์นเอาโลโก้นี้แหละ โลโก้แบรนด์น้ำหอมเฟิร์นนี่แหละ ปึ๊บ ตึง ตัวโลโก้แบบนี้นะคะ ใครที่อยากได้สไตล์นี้ สไตล์แบบ ดูมีมิตินะคะ ดูหรูๆมีมิติ แล้วก็ทำในมือถือได้ด้วยนะคะ ก็ ให้ใช้แอป Pixel Lab ให้ใช้แอป Pixel Lab นะคะ โอเค ขยับนิดนึง เห็นไหมคะ วิ่ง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  จากจากที่ตอนแรกมันเป็น ภาพนิ่งเปล่าๆ ตอนนี้เป็นวิงวิงแล้วนะคะ โอเค แล้วก็ทีนี้ เฟิร์นก็จะให้ประกาย ไอ้ไอ้แถบสีเนี้ยค่ะ แถบเนี้ย จะให้เขาเคลื่อนไหวเพื่อ จะได้ดูมีอะไร ดูมีมิตินะคะ ก็จิ้มไปที่ลูกกุญแจ ลูกกุญแจเนี่ยเป็นการ กำหนดการเคลื่อนไหวด้วยตัวเองนะคะ แล้วก็พอกดบวกมาร์กจุดนะคะ ก็ขยับมาทางขวา แล้วทีนี้นะคะ ให้เราอ่ะ เราก็ ขยับไอตัวแผ่นเนี้ยค่ะ เฟิร์นใช้วิธีการขยายแล้วก็ แล้วก็ลองเอ่อขยับ ขยับ ประมาณนี้ก็ได้ อ่ะ ทีนี้ลองดู เดี๋ยวลองเล่นดูค่ะ เห็นไหมคะ สวยงามฟรุ้งฟริ้งระยิบระยับ สวยงามตามต้องการ สวยงามตามท้องเรื่อง แต่ว่าไอ้ตัวข้างหลังที่เป็นประกายรู้สึกมันช้าไปนิดนึงนะคะ เราก็หด หดแถบมันมาเพื่อให้ให้มันแบบแสดงผลเร็วขึ้นนะคะ อ่ะ หรืออีกทีนึงก็คือเราต้องมากำหนดไอ้ตัว ตัวนี้ใหม่อีกทีนึงนะคะ ให้เขามีความแตกต่างสีอะเห็นไหม คือจุดเริ่มต้นกับจุดจุดสิ้นสุดนะคะ จุดเริ่มต้นกับจุดสิ้นสุดเนี่ย ให้เราขยับไม่ให้มันเหมือนกัน เห็นไหม พอพอเราขยับปุ๊บ ข้างแผ่นข้างหลังนะคะ มันก็จะมีแบบความฟุ้งฟิ้งไปฟุ้งฟิ้งมาเห็นไหม เดี๋ยวเอาใหม่ เฟิร์นไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ เดี๋ยวขอลบก่อนนะคะ อ่ะ ลบ ลบจุด เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรา mark จุดใหม่ ขยับมาทางขวานิดเดียว แล้วทีนี้ก็ให้เรา อ่า โอเค ขยับมาปุ๊บ แล้วครั้งที่สองก็ให้เราปุ๊บ มันก็จะเป็นแบบ แบบนี้ แผ่นข้างหลังเห็นไหมคะ แผ่นข้างหลังก็สีก็มีการเปลี่ยนไปเห็นไหม สีมีการเปลี่ยนไป แล้วก็ทีนี้ขาขากลับ ขากลับแล้วก็ให้มันวูบเป็นสีเข้มกลับมาคืนมาอีกนะคะ เดี๋ยวลองค่ะ วืบเห็นไหมคะ สีข้างหลังก็จะมีการแบบเปลี่ยน เปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะ แต่ถ้าเราไม่เอาแผ่นสีทองแปะหน้ามันก็จะเป็นแบบเนี้ย อ่า เห็นไหมคะ แบบนี้ก็สวยไปอีกแบบ โอเค เดี๋ยวเฟิร์นเอาประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ตัดไปทางขวานะคะ มันก็จะเล่นแค่นี้ อ่า เล่นถึงแค่ตัวบนนะคะ วิดีโออันบนเนี่ย layer บนสุด เอ้ย layer background ก็คืออันบนสุดเนี่ย อันเนี้ยข้างหลังสุด primary ตัวนี้นะคะ เป็นตัวหลัก เป็นตัวกำหนดความยาวของวิดีโอนะคะ ถอยนิดนึงมันมืดไป ตึดึง เป็นไงคะ ระยิบระยับพอไหม <laughs> ถ้าอยากให้ระยิบระยับมากกว่านี้นะคะ เราก็มาเพิ่ม เพิ่มนี่ เพิ่มจำนวน เห็นไหมคะ เนี่ย เห็นไหม เพิ่มจำนวน star number เป็นไงคะ ระยิบระยับได้ตามที่เราต้องการ เราก็จะได้งานที่เป็นแบบฟรุ้งฟริ้งนะคะ เอามาใช้กันนะคะ เสร็จแล้ว ง่ายมากเลยค่ะ ก็ลองเอาไปใช้กันดูนะคะ สำหรับเทคนิคนี้เนาะ ลองไปใช้กันดูค่ะ ดึง อันนี้มาไว้หน้าสุด เรียบร้อยค่ะ สำหรับคลิปนี้ แชร์ได้นะคะ อ่า คลิปนี้แชร์ได้นะคะ เทคนิคสุดสุดแพง แสนแพง คำถามว่าถ้าเรามีรูปพวกเครื่องประดับนะคะ อ่า เอามาใส่ได้แล้วเราก็ใช้เอฟเฟกต์ตัวนี้แหละ starfilter นะคะ มันก็จะเป็นอะไรที่ฟรุ้งฟริ้งนะ หรือแม้แต่กระแต่กระทั่ง <laughs> โอ้ยติดอ่าง แม้แต่กระทั่งสินค้าของเรานะคะ สินค้าของเราก็เอามาใช้ได้นะคะ โอเค สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ